สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวสุดน่าตื่นเต้นของ Ruger SR1911 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นการพัฒนาล่าสุดจาก Ruger ที่ต่อยอดจากแพลตฟอร์มปืน 1911 อันเป็นที่รักของหลายคนตั้งแต่แรกเห็นรุ่นใหม่นี้ ได้มีการปรับดีไซน์ภายนอกเล็กน้อย แต่มีความหมายมาก โดยยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกของ 1911 เอาไว้พร้อมทั้ง เสริมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย และการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ดีขึ้นตัวโครงปืนสแตนเลสแบบขัดด้านยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมแข็งแรงดุดันเช่นเดิม แต่ได้เพิ่มลวดลายกันลื่นที่บริเวณด้านหน้าของโครงปืนและด้านหลังเพื่อการยึด และจับที่ดีขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียก หรือมีแรงกดดันสูง Ruger ยังได้ลบเหลี่ยมขอบสไลด์เล็กน้อย เพื่อให้ดึงออกจากซองได้ลื่นขึ้น และได้ติดตั้งศูนย์เล็งหน้าแบบไฟเบอร์ออปติกที่มองเห็นได้ชัดเจน พร้อมศูนย์เล็งหลังแบบปรับได้เต็มรูปแบบ ซึ่งในรุ่นนี้ถูกเคลือบดำเพื่อลดแสงสะท้อน และเพิ่มประสิทธิภาพในการเล็งเป้ารอยหยักบนสไลด์ลึก และคมขึ้นไม่เพียงแค่ดูเท่แต่ยังช่วยให้ใช้งานได้รวดเร็ว และการประกอบโดยรวมก็แน่นหนากว่าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความใส่ใจจาก Ruger ทั้งในด้านรูปทรง และการใช้งาน เมื่อพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพ SR 1911 ปี 2025 ยังคงมอบความแม่นยำ และความเชื่อถือได้ที่นักยิงปืนคาดหวัง ด้วยลำกล้องที่กลึง ด้วยเครื่อง CNC อย่างแม่นยำ และการประกอบสไลด์กับโครงที่แน่นหนารุ่นนี้ใช้กระสุน 45 ACP ให้แรง recoil ที่หนักแน่น แต่ควบคุมได้ง่าย และไกปืนแบบ Skeleton ที่ลั่นอย่างคมชัดในแรงดึงต่ำกว่า 4 5 ปอนด์พร้อมระยะ reset สั้นเหมาะทั้งสำหรับการยิงเป้าในสนาม และการพกป้องกันตัวในการทดสอบหลายครั้ง SR 1911 ทำงานได้ราบรื่นกับกระสุนหลายยี่ห้อและหลายขนาด พร้อมรักษากลุ่มกระสุนให้แน่นในระยะ 25 หลาพิสูจน์ว่าปืนรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่น่าใช้จริงๆ port คายปลอกที่ถูกลดระดับ และขยายออกช่วยให้ปลอกคายได้สม่ำเสมอ ขณะที่ safety หัวแม่มือและ safety ด้ามแบบขยายเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจุดขายที่โดดเด่นที่สุดของรุ่น 2025 คือการรองรับศูนย์เล็งแบบ red dot ได้ทันที โดยที่ Ruger ได้ออกแบบสไลด์แบบ modular พร้อมแผ่นรองรับ Optics ทำให้สามารถติดตั้งศูนย์เล็งยอดนิยมได้หลากหลาย โดยไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติม นี่คือการอัปเกรด ที่น่ายินดีของปืนรุ่นคลาสสิกที่เพิ่มมิติของความเป็น tactical สมัยใหม่อีกหนึ่งสิ่งใหม่ คือด้ามจับ G10 ที่ให้ผิวสัมผัสและความสบายในการจับอย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับตัวเลือกโครงอลลอยน้ำหนักเบาสำหรับคนที่เน้นการพกพา SR 1911 ยังมาพร้อมลำกล้องเกรดแข่งขันแบบสแตนเลส และระบบสปริง recoil ที่ออกแบบใหม่ ช่วยลดแรงสะท้านที่รู้สึกได้เล็กน้อย โดยไม่ลดทอนความเร็วและความเสถียรของสไลด์ การอัปเกรดทั้งหมดนี้ทำได้ โดยไม่ทำลายจิตวิญญาณของการออกแบบ 1911 ดั้งเดิม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ Ruger ยังคงครองใจ ทั้งนักสะสม และนักยิงสมัยใหม่ สำหรับราคานั้น Ruger SR 1911 รุ่นปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 1,099 ดอลลาร์สำหรับรุ่นสแตนเลสมาตรฐานและสำหรับรุ่นที่รองรับออปติกส์หรือมีโครงเบาราคาจะอยู่ที่ราวๆ 1,299 ดอลลาร์แล้วแต่ฟีเจอร์ และการตกแต่งแม้จะอยู่ในช่วงราคาปานกลางถึงสูงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับวัสดุการผลิตในอเมริกาและสมรรถนะที่ปรับแต่งมาอย่างดีในรุ่นใหม่นี้สรุปคือ Ruger SR1911 ปี 2025 เป็นการอัปเดตอย่างมีชั้นเชิงที่ยังคงให้เกียรติแก่ตำนาน 1911 ขณะเดียวกันก็พัฒนาเข้าสู่ยุคใหม่ อย่างมั่นใจทั้งรูปลักษณ์ความรู้สึกเมื่อใช้งานและความน่าเชื่อถือ พร้อมจะเป็นปืนคู่ใจของคุณไม่ว่าจะในสนามซ้อมยิงหรือแม้แต่พกทุกวัน